วันนี้เมนูหมกหน่อไม้ครับพี่น้องครับหมกหน่อไม้นะครับ เก็บผักเก็บหมากหญ้ามาหลายๆก็หมกหน่อไม้แหละครับพี่น้องครับ ครับ ซอยหอมครับพี่น้องหอม เอาหอมหัวใหญ่มาทำเลย นะครับ ปลาแดกครับ ครับ อันนี้ผงชูรสครับพี่น้องครับ ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้น้ำปลาครับพี่น้องครับ น้ำปลาครับ
อันนี้ครกไต้หวันครับ
อันนี้โคกครับพี่น้องครับ
ไต้หวันครกไต้หวัน
นะครับ ซอยดีๆซอยห่างๆครับพี่น้องครับใส่หอมครับ แล้วก็ตามด้วยข่าพี่น้องข่าครับ เรือมากินข้าวอีกเวลาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมไก่เทน้ำนะครับข่าเป็นยาครับรักษาได้ทุกโรค กินหลายแซ่บหลายใส่หลายก็แซ่บหลายครับพี่น้องครับแก้ว เห็นครับ ผมเห็นด้วยครับ ซอยดีๆซอย
ใส่ ซอยเข้าไปครับ แก้ว อันนี้ผักอย่างว่าผักอีตัวครับลืมผมก็ได้ ผักอีตัวใส่ลงไปเนาะ เนี่ย
ตัวที่ไม่ได้รับเชิญมาสรรหาเรา
แก้ว แก้ว เนี่ยใส่ลงไปพี่น้อง อันนี้ก็ผักเน่าครับผักเน่าผักโสมครับ
อย่าไปใส่เลยผักเน่านั่นน่ะ
อะไร ใส่ผักเน่าครับใส่ลายแซ่บลายครับพี่น้องครับ พืชผักสวนครัวเป็นยาเบิดครับใส่ละลายแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวทอดปลาทะเลกระทะทุกที
ครับ
ไม่ถึงกระทะใส่หม้อดิ
อันนี้ครับดกครับมาแข้งครับพี่น้องดกแห้งครับอยู่สวนครับอยากได้ติดต่อได้เลยครับพี่น้องครับ ครับ จัดครับ คลุกเข้ากันครับพี่น้องครับ ครับ ถึงขั้นตอนผสมแล้วเราจะเอาใส่ใบตอง
ครับผมลูกพี่
ครับ
หมดเลย
เราก็ได้ใบตองมาแล้วนะครับ
ถ้าใบตองอยู่ในป่านี่โอ้โหยาก มันจะขาดได้
เราก็เอามาลนไฟเนาะพี่น้องเนาะ
เองนี่มันจะขาด
ก็ใบตองจะได้อ่อน อันนี้คุณทำอะไรครับ
ซูชิปลาครับ
ปลาใส่ใบมะกรูดด้วยนะลูกพี่นะ
นะครับ
จ้าซูชิปลาปลานิลครับ
ร่วมมือร่วมแรงครับทำกับข้าวยามแรง
ใส่กะทิไหม ใส่กะทิไหมลูกพี่
ครับ
ที่ไม่ใส่ครับ
พักกันเฮ็ดซอยกันเฮ็ดแล้วเร็วกิน ก็ได้กินเร็วครับพี่น้องครับ
เขาเลือกได้สองอย่างนะครับระหว่างกะทิไม่ใส่กะทิกับใส่
นี่ครับปลาครับซูชิปลาครับซูชิปลาซูชิปลาครับ
นะครับ เบิ่งปลาครับพี่น้องครับ
ปลา
จับ
ทอดเสร็จแล้วครับพร้อมหมก
ครับ นะครับ สองใบเนาะไปตองสองใบครับผมก็บ่ค่อยเก่งดอกเรื่องการห่อเนี่ย ถ้าเรื่องอื่นนี่เก่งอยู่ นะครับ ก็ตักมาเลยครับนะครับ ตักอะเอาพอดีพอดีห่อเนาะพี่น้องเนาะ พอดีพอดีปากพอดีคำนั่นแหละ
ผมยังไม่เสียงนะผมผิดนะ
แต่ที่นี่มาเขา ตาแดงไง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ การมกการห่อครับ
หัวหน้าล่างมา
แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับรอติดตามชมครับใส่หม้อหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาครับนี่ครับเบิ้งสีสันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเบิ้งครับ
เบียร์ลังนึง
เบิ้งครับ นะครับ สีสันก็หอมไม่ห่วยสักหน่อยครับใส่ผักเน่าเนาะพี่น้องเนาะผักสะอมบ้านเฮาแล้วครับ นะครับ เอาก็ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดหัวใจรัวๆฝากซับค่าซับตะไคร้ให้แน่ด้วยครับพี่น้องครับครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ